ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพรักทุกๆ ท่านเนาะนะครับ อยู่กับผมนะครับ บ่าวที่นะครับท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้วันที่ 28 นะครับ มีแนวทางนะครับ มื้อนี้มีแนวทางอยากสิมานำเสนอนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ เอาไปใช้นะครับ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะนะครับ กะเป็นของอาจารย์อ้วนนะครับ <laughs> อาจารย์อ้วนนี่ก็บ่แม่นผู้ใด บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลนะครับ อาจารย์อ้วนนี่แม่นพ่อของแอดเอง กะซุมื้อนี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ นั่งคำนวณแต่เลข ลางเทื่อเพิ่นก็เอาสูตรมาให้แอดเบิ่ง แต่ว่าแอดก็คือบ่ค่อยมีเวลานะครับ ที่สิมาคำนวณตัวเลขอะแหม แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ก็ออกไปหลายหม่องเนาะนะครับ ค่ำมาก็เมื่อยๆ ก็สิบ่มีเวลาสนใจเรื่องของเลขสูตรคำนวณปานใด เมือบ้านยามใดเพิ่นก็เอามาอ้างอยู่ เพิ่นว่านี่เลขพ่อเข้าได้นี่ เพิ่นว่า นะครับ ก็เข้าหลายงวด มันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็เพิ่นก็เลยแปลกๆ ว่างวดนี้นะครับ ซุงวดนี่คือสิเอาสูตร แล้วก็มาคำนวณให้แอดเบิ่งนะครับ แอดก็บ่ค่อยได้สนใจปานใด มางวดนี้เนาะนะครับ มางวดนี้เพิ่นพัดเขียนตัวเลขมาให้แอดเลยอะแหม นะครับ แปลกนะครับ <laughs> เขียนเป็นตัวเลขนะครับ เอามาให้แอดนะครับ แอดก็เลยอยากสิแบ่งปันกับท่านผู้ชมเนาะนะครับ นอกจากเลขของอาจารย์อ้วนนะครับ ก็สิมีเลขนะครับ ที่สิบ่มานำกันว่าซั่นนะครับ เลขบ่มานำกัน เพิ่นว่านะครับ ก็เดี๋ยวเว้าฮอดเลขอาจารย์อ้วนก่อนนะครับ อาจารย์อ้วนงวดนี้นะครับ ก็เป็นเลขสูตรนะครับ แต่ว่าสูตรของเพิ่นสิบ่หลายหางนะครับ บนเป็นบน ล่างเป็นล่างเนาะนะครับท่านผู้ชม เลขสองตัวนี่แม่นสองหาง เลขสามตัวนี่แม่นสองหาง เลขล่างเพิ่นคัดแยกต่างหากเลยนะครับ สามตัวนี่เป็นเลขบน สองตัวเพิ่นสิเป็นเน้นเป็นล่างนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวสิเขียนให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะว่างวดนี้เพิ่นได้ตัวใดนะครับ กะสิแม่น 256 นะครับ ไอ้นี่เป็นเลขบนเนาะนะครับ แล้วก็ 174 นะครับ เลขสามตัวนะครับ ฉะนั้นเลขสามตัวนี่นะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องเอาไปตัดเล่นนำแน่นะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้แยกให้นะครับ ไอ้นี่เป็นเลขสามตัวเนาะนะครับ ก็มีอยู่สองหาง แต่ถ้าเฮาแยกนี่ก็บ่แม่นสองหางเด้ <laughs> เนาะ เพราะมันเป็นเลขสามตัวนะครับ อันนี้ก็สิ 25 26 56 นะครับ ก็หลายหางอยู่ ชุดละสามนะครับ หรือว่าไอ้ชุดหนึ่งนี่นะครับ ก็ตัดเล่นก็พอสมควรนะครับ แต่ว่า 174 นะครับ นี่ก็ 17 14 นะครับ แล้วก็ 74 แยกเล่นเนาะนะครับ ส่วนสองตัวนะครับ เพิ่นแยกให้มาเนาะนะครับ เพิ่นว่าล่างเนาะนะครับ เลขล่างนะครับ เลขล่างเพิ่นนะครับ ก็แยกให้ต่างหากเนาะนะครับ ล่างของเพิ่นนี่ก็จะมีนะครับท่านผู้ชม ล่างของเพิ่นนี่จะมีอยู่สามหางนะครับ ก็คือ 02 นะครับ 92 แล้วก็ 70 นะครับ ไอ้นี่เป็นเลขสูตรของอาจารย์อ้วนนะครับ ในงวดวันที่ 1 ตุลา ถิ่มมาส่ำนี้เนาะ บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง งวดแรกก็ลองๆ เบิ่งนะครับ เพื่อสิมาของเพิ่น <laughs> เพราะว่าหลายงวดนะครับ เพิ่นให้เอามานะครับ ลางเทื่อแอดก็จักสิเอาลงแนวใดนะครับ แต่ว่างวดนี้เพิ่นเขียนให้แอดเลยเด้ นี่นะครับ หลักฐานว่าเพิ่นเขียนให้แอดเนาะนะครับ ก็ตามนี้นะครับท่านผู้ชม แอดมาเขียนให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ มาเบิ่งต่อไปนะครับ มันมีอยู่สองอย่างเนาะ ในคลิปเดียวนี่นะครับ ก็สิแม่นเลขที่บ่มานำกันนะครับ งวดนี้นะครับ เลขต่อไปนี่นะครับ ที่แอดสิเขียนให้เบิ่งนี่บ่มานำกันนะครับ ก็คือเลข 1 เลข 3 เลข 4 เลข 5 นะครับ เลขสี่โตนี่บ่มานำกันนะครับท่านผู้ชม เลขสี่โตนี่บ่มานำกันนะครับ เพิ่นว่านะ แอดได้มา บ่แม่นของอาจารย์อ้วนนะครับ เป็นของอีกท่านหนึ่งนะครับ ยังบ่ทันได้ระบุชื่อเพิ่นดอก <laughs> นะครับ เป็นหยังว่าบ่มานำกัน ก็อย่างเช่นว่างวดนี้นะ ผู้ใดสิซื้อนะครับ ซื้อ 13 14 หรือว่า 15 ห้ามซื้อนะครับท่านผู้ชม หรือว่า 34 35 แล้วก็ 45 นะครับ เลขนี่บ่มานำกันนะครับ เพิ่นว่ารับประกันว่า 100 เปอร์เซ็นต์ว่าบ่มานำกัน บ่มานำกันแน่นอนนะครับ กะซ้อมๆ เบิ่งก่อนเนาะนะครับท่านผู้ชม แอดก็ว่าสิซื้อ 41 อยู่เด้ เอาคือจังว่าบ่มานำกันเนาะ <laughs> งงเลยสินี่ แอดมัก รู้สึกมัก 1441 นะ แต่ว่าเพิ่นว่าบ่มานำกันนี่ งานเข้าเลยนะครับ จังใดจึงว่าบ่มานำกันเนาะนะครับ ว่าสิซื้อ 1441 อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเอา 1 ไปใส่กับเลข สมมติว่า 16 17 18 19 ไอ้นี่ได้นะครับ 30 32 33 36 37 38 39 นี่ได้นะครับ 40 นะครับ 40 42 46 47 48 49 ไอ้นี่ได้นะครับ ไอ้นี่ 50 52 56 57 58 59 ได้นะครับ เพิ่นว่าจังซั่นได้นะครับ แต่ว่าสิให้เอาเลขสี่โตนี่มาประกบกัน บ่ออก บ่มานำกันนะครับ เอานะครับ ก็ซ้อมๆ เบิ่งก่อนเนาะนะครับ ว่าสิแม่นคือคำเพิ่นว่าบ่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งเนาะนะครับ ที่แอดได้เอามานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง เพราะว่าหลายคนนะครับ บอกว่ากองฉลากบ่มีเลขดับ แม่นครับท่านผู้ชม แอดก็ว่าคือกัน แต่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งล่ะ เพิ่นว่ากองฉลากเลขดับบ่มี แต่ว่ามีเลขล็อก ไอ้นี่แอดบ่กล้าเว้าดอก บ่มีหลักฐาน <laughs> เดี๋ยวงานเข้านะครับเนาะ นะครับ ก็ใส่ดุลพินิจ ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ของอาจารย์อ้วนนะครับ กับพ่อผู้ขาหะละนะครับ 256 174 นะครับ ล่างเพิ่น 02 92 70 นะครับ โชคดีโชคหมานจงเป็นของพี่น้องท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมทุกๆ ท่านเนาะนะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม